สวัสดีครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเล่นเกมอัปเดตใหม่ครับ เกม สงครามที่อากาศ เปิดตัวครับ โอเคเล่นครับ สนุกมากครับเกมนี้นะ การอัปเดตใหม่ เล่นเลยครับ เมื่อกี้ผมเล่นไปถึงด่านที่สี่แล้ว ผมจะเล่นต่อด่านที่สี่ไปครับ เพราะว่า หนึ่งถึงสี่ผมไม่อยากเล่นละ มาดูด้วยกัน สนุกมาก ชั้นสี่ครับ มาเลย เอาความเร็วเห็นด้วย มันมากครับ มันมากครับ เกมนี้มันกว่าทุกเกมกว่าเกมเก่าที่ผ่านมา มันมาก มันมากครับ เราต้องหลบกระสุนให้ได้ครับ ถ้าหลบกระสุนไม่ได้เราก็แพ้นะครับ กระสุนก็เร็วมากไวมาก โอเค ไปต่อที่ชั้นห้า ชั้นที่ห้าครับ เอาความเร็วแค่นี้ก็ได้แล้วครับ มา เฮ้ย เราต้องเล่นไฟนะ ถ้ามันยากเราต้องเล่นไฟนะ โอ้โหมันมากมันมาก รับรองใครได้เล่นแล้วไม่อยากหยุดแน่ รับรอง ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ เล่นแล้วติดใจแน่นอน เกมนี้อัปเดตใหม่ๆครับผมเพิ่งโหลดมาเมื่อเช้าครับเกมเก่าผมถอนการติดตั้งไปเรียบร้อยครับ มันมากผมเห็นมันมากผมก็เลยโหลดมาแปดร้อย เมกะไบต์ครับมันก็ใช้ความจำเยอะมาก ตัวใหญ่มากเลยครับ ด่านสุดท้ายนะครับ เฮ้ยย่อ เฮ้ยต้องหลบกระสุน หลบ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 ไม่หลบไม่ได้ เราต้องหลบกระสุนครับ ถึงเวลามันจะตายเอง เฮ้ย อย่า อันนี้เราจะรอดได้ไงเนี่ยเฮ้ยทำไม เฮ้ยน่ากลัวมาก เราจะรอดไงเนี่ย เราจะรอดไหมเนี่ยทำไม โอ้ด่านนี้ไม่ธรรมดาโอ้มันต้องแบบนี้ รู้ละรู้เลยว่า เราต้องหนีแบบนี้ถ้าเราไม่หนีแบบนี้เราตายแน่ ต้องหนีแบบนี้แบบมัน โอเค เราต้องรู้วิธีหนี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะรอดไหมเนี่ยด่านนี้ สู้ๆนะ มันมากโอเคชนะกว่า มันไม่เหลือ มันไม่เหลือเราเหลือ อ่า เล่นต่อ ชั้นที่หก เอาความช้าครับเร็วเราไม่เราไม่ทันแน่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมากมันมากแต่ว่าน่ากลัวมากนะ ก็น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยต้องเอายาก่อน เรื่องเราอยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ย เอายาก่อน เอาไฟเล่นไฟก่อน เฮ้ยเป็นของเราเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ของเราหรือของเขาเนี่ยของเราเนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ยิงดิทำไมไม่ยิงเรา ทำไมมันไม่ยิงเรา ยิงแค่เขาเนี่ย ของเรา ใช่ไหมลูก มันไม่ยิงเรานี่หว่า
คือ เลย
ฮะ ฮะ
ลืม
ของเราใช่ไหม ไม่เป็นไร
เข้าไปในลิฟต์ เข้าได้นี่
ก็จะไปช่วยกันเนาะ ของเราจริงด้วย <laughs>
เอ้ย ชนะ
โอ้มันมาก
แต่ด่านที่เจ็ดครับ
ชั้นที่เจ็ด
เอ๊ะน่าจะชนะนะชั้นที่เจ็ด
เดี๋ยวอะไรเนี่ยเขาโฆษณาเปล่านะ
ใช่
ไปต่อที่ชั้นที่เจ็ดครับ
เอาความเร็ว
คมเร็วก็แค่นี้พอละไป
อืมทำไมช้าๆเนี่ย
ยิง มันมากเนาะ
หลบกระสุนนะถ้ามันหลบก็ยิงยิง
มันมากเนาะ
ยิง
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องหลบกระสุนนะ เฮ้ย
อันนั้นไม่ใช่เพื่อนเรานะ
เฮ้ย เฮ้ย มันเพื่อนเราหายไปไหนอ่ะเฮ้ยเร็วมากกระสุนเนี่ย
เพื่อนเราก็มันตัวน้อยงั้นไง
อืม ตายหมด
อย่าหลบ เออหลบ
เฮ้ยตัวอะไรแปลกๆเนี่ยสีเขียวเฮ้ยเฮ้ย
อย่าหลบไอซีเลย
ไปไหนก็ไปด้วยกันไม่ได้ไม่ได้ยังไง ทำไมอ่ะ ทำไมไปไปกับเราด้วย
อะไร
อะไรเนี่ยกระสุนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
อยากรวยจัง
ทำไม เฮ้ยไอ้บ้าไอ้มากับกูทำไมเนี่ยเฮ้ยนำกูมาทำไมเนี่ยเฮ้ยไอ้บ้า กูจะหลบไหวเนี่ย แม่มึงตาย เฮ้ยไอ้บ้า ไปไหนมันก็นำกูไปหมดแล้ว ไอ้บ้าไอ้กูไม่ไหวแล้วเว้ยก็ต้องเล่นไฟ โอ้ชนะ
โอเค เพื่อนมันเป็นอะไร ตอนนั้นมันยังไม่อัปเดตเลย
เฮ้ยลืมให้คะแนนเขา ไปกดออก ไปชั้นที่อะไรชั้นที่เก้าก่อนนะ
ไม่ใช่ชั้นที่หกเออชั้นที่เจ็ดที่แปด
ชั้นที่แปด มา
ที่แปดเห็นเหมือนที่เจ็ดเลย ดูสิ
มันว่าครับ ใครได้เล่นเนี่ยใครใครใครได้เล่นรับรองไม่อยากหยุดแน่ เฮ้ย เฮ้ย ฟื้นฟูก่อน มันมาก สงครามยูเครนใช่ไหม
ไม่ใช่ อืม
อะไร
เป็นไง
ฟื้นฟูชีวิตก่อน เฮ้ยตัวใหญ่มันเล่นไฟหน่อย
มันวิ่งรั่ว
เฮ้ยทำไมวะ จะรอดไหมเนี่ย
ได้เลย มาแล้ว
ยังนิดหน่อย เลือดมันจะหมดแล้ว
ตายแล้ว
ยังนิดหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาย
เลือดมันจะหมดแล้วเลือดมันจะหมดแล้ว
เราตาย
โอเค
ชนะ
ชนะ
ด่านที่เก้า
ไปด่านที่เก้าหรือว่าชั้นที่เก้า
ขึ้นไปที่เก้า ชั้นที่เก้าได้หายากแล้ว
เล่นต่อไป
ที่เก้า เนี่ย
เราเล่นถึงชั้นที่สิบแล้วก็พอเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นต่อ อี พี สองนะ
มี มีเราสิบกันแล้ว อี พีสองต่อมืออื่น
พรุ่งนี้ มื้ออื่นเป็นภาษาลาวนี่หว่า ภาษาไทยกับพรุ่งนี้มึงเข้าใจไหม
อื่น
เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจ
พรุ่งนี้ มื้ออื่นเป็นภาษาลาว
เมื่ออื่นจากบ้านฉันนั้นฉันค่ะ
กันบ้านนี่หว่า
บ้านกันมีจอด
เอ็งเอ็ง เอ็งทำกันบ้านหรือเปล่าเนี่ย
ทำแล้ว
ถูกหรือเปล่าเนี่ย
ถูกหมด มันจะกันมีจ่ายนะ
คณิตศาสตร์ใช่ไหม
นะ
วิชาอะไรเนี่ย
วิชาภาษาลาวค่ะ
ภาษาลาวเนี่ยวะ เอ็งเก่งภาษาลาวไหม เฮ้ยทำไมตัวนี้มันมันยิงอย่างนี้เราหลบไงเนี่ย
ภาษา ภาษาลาวโคตรง่ายเลย
ง่ายเปล่าเนี่ย
ง่าย
คณิตศาสตร์ก็ง่ายนี่หว่า
คุณก็ง่าย
เฮ้ยการคิดอะไรหารเป็นเปล่าเนี่ย
มาเป็นเถอะ โบหนึ่งเอ
ดูตัวเล็กนี่มันยิงไปไปไปมาๆนะตัวเล็กนี่มัน ถ้าไฟจะมา
ชนะ การที่สิบพอ
ด่านด่านที่อะไรเนี่ยตอนเนี้ย
สิบ
ตอนนี้สิบใช่ไหม
ใช่
สิบมันนี่ไง ไปชั้นที่เก้าหรือว่าด่านที่เก้าโอ้ด่านที่อะไรวะ
สิบ
ดำเนินต่อไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้แม่งเราลืมอัปเดต
อันนี้มันสิบ
ชั้นที่สิบนะครับ ชั้นสุดท้ายของวันนี้แต่ว่ายังไม่ไม่ไม่สิ้นสุดเถอะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูต่อ อี พี สองครับฝากเพื่อนๆกด subscribe แต่ตอนนี้เราจะเล่นชั้นที่สิบให้ดูว่ามันจะมันแค่ไหน แต่ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเพื่อกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อผมมันเล่นต่อ อี พี สอง คุณจะได้เห็นครับไปเลย
อย่างแรกก็ยิง โคมไฟ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกกระสุนมันใหญ่มากอ่ะหลบงั้นเนี่ย
เฮ้ย มันใหญ่จัง
เราต้องเล่นไฟแล้วสงสัย
หรือว่าจะเป็นหัวหน้ายิง
มันอยู่ไหนเนี่ย ทำไมมันจับได้เราหมดเลย
เรียกว่าชนะ
เอาดาวกัน โอ้ตอนนี้เราก็
ใช่เลย
เฮ้ย ทำไมมัน
มาแล้ว
มันมันเห็นเราอ่ะ
อุ้ย
มาแล้วไป
มาแล้ว
เราไปเล่นไฟหมดแล้ว
เฮ้ยคนนี้น่ะ มันเป็นอินเตอร์แมนนะ
อินเตอร์แมนเปล่าเนี่ย
ใช่
โอ้ทำไมใหญ่อ่ะ น่ากลัวมาก
อินเตอร์แมน
หลบงั้นเนี่ย
มัน
เราต้องหลบงั้นเนี่ย
ลูกกระสุน
ต้องหลบกระสุนมันยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยไม่ไม่แต่ว่าไม่ไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ยมันทำไมวะ
หลบแบบนั้น
ไอ้บ้าไอ้ทำไมมามายากมาเยอะมายากมาเย็นอย่างเงี้ย เฮ้ยกูชนะเปล่าเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
ต้องเล่นไฟนะ
มันเล่นไฟเหรอ สงสัยกูต้องเล่นไฟด้วย แล้วเลือดมันยังเยอะมา
ใช่ ดูดิเลือด
เลือดกูอยู่ไหน สีเขียวใช่ไหม เฮ้ยได้หมดเนี่ย เฮ้ย จะทำไงเนี่ย เอ้ยทำไมวะ
อุ้ย
เดี๋ยว เฮ้ย เราต้องฟื้นฟูนะ
ไม่ใช่ด้านสิบเอ็ดนะแต่ด้านสิบ
ไม่ใช่
แล้วมันชนะในด้านสิบ
ดันสิบดันสิบมาอีกรอบ <sighs> ทำไมวะ
แพ้เลย
มันใหญ่ขนาดนี้เราจะชนะได้ไงเนี่ย
นอนหลับแล้ว
อ่า
ทำไมพ่อลุงจะสลิด
อ๋อหมา ไปเลยอีกครั้ง ถ้าครั้งนี้ไม่ชนะ
ไม่ ไม่ชนะ
จะทำไง
อาจจะทำไง
ด่านที่สิบ เราต้องรักษาเลือดของเราให้ได้
ด่านที่ ด่านที่สิบโคตรยากเลย ผมเล่นด่านที่สิบ
เอา ฟื้นฟูชีวิตก่อน
ยิงลูกไหนลูกกระสุนไหนแล้ว ดูนะมันอยู่ไหน เฮ้ยวันนี้มาแล้ว ต้องหลบ มาแล้ว
รอบนี้
โอ้ยต้องรีบเลย
เฮ้ย อะไรอะอะไรนะเชื่อนะผมลืมละ อ๋อเราอยู่อย่างนี้ไม่ถูกเนาะ ใช่ไหม เราอยู่อย่างนี้ไม่ถูกแล้วใช่ไหม เฮ้ยทำไมอยู่อย่างนี้ไม่ถูกอ่ะเมื่อกี้ผมลืมเฮ้ยถูกนิดหน่อย มันจะรอดได้ไงเนี่ย เลือดมันยังเยอะกว่าเลือดเราเนี่ย อ๋อรู้วิธีหลบแล้ว
ต้องหลบแบบนั้นจริงเหรอ
เฮ้ยตอนนี้หลบไม่ได้ เฮ้ยมันมี ยิงหัวมันกัน เลือดเราจะหมดแล้วเลือดเราใกล้หมดแล้วทำไงทำไงดีเนี่ย เอาใครชนะ
ไม่ได้ชนะ
เฮ้ย อายา
โอ้โห นังชนะ
ทำไมวะ รอบนี้เราต้องชนะ
มันไปยังไงมัน
รอบนี้ ต้องชนะแน่นอน เรามาสามต่อตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมวะ เรา
เราก็หลบหนี
เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว อย่านะ อย่านะ อย่านะลูกกระสุน
ด่านที่สิบนี่ยากมากครับ พบกับอินเตอร์แมน ตอนนี้เราแพ้ครับ เดี๋ยวเรามาเล่นต่อมาสืบต่อ อี พี สองครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้บางครั้งพรุ่งนี้เรามา เล่นต่อ อี พี สองครับ ฝากติดตามกดกระดิ่งด้วยครับ จะได้เห็น อี พี สองต่อไป มันมากครับ ใครไม่เชื่อมาลองดู
อ้าวอียาวทำไมเนี่ย